ในฐานะประธานสโมสรระยอง FC และคุณกิตติพงศ์ กนกวิไลรัตน์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ และขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานแถลงข่าวซิงเกอร์ผนึกกำลังระยอง FC และเชื่อว่าตอนนี้ทุกท่านก็พร้อมแล้วนะคะ ในลำดับแรกค่ะ ขอเรียนเชิญ ดร.สาธิต ปิตุเต
จับมือครั้งสำคัญครับกับบริษัท ซิงเกอร์จำกัดมหาชน ซึ่ง ให้ ทีมระยอง FC ได้เป็น ที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับนะครับ แล้วก็ทำให้คนระยองเป็นเจ้าของทีมระยอง FC อย่างแท้จริง ภายใต้การจัดการการดำเนินการนั้นมีกลยุทธ์ต่างๆ ซึ่งต้องใช้เวลานะครับ เหมือนฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็น <coughs> แชมป์ที2หรือว่าขึ้นไปอยู่ในที1ให้ได้นะครับ นั่นคือเป้าหมายสูงสุดที่เราจะทำร่วมกัน ก็ขออวยพรและก็ขอให้การจับมือครั้งนี้ เป็นการจับมือครั้งสำคัญ เพื่อเดินไปสู่เป้าหมายร่วมกัน ให้ทีมระยอง FC เป็นของคนระยองครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านผู้มีเกียรติสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัด มันคงจะพูดอะไรไม่ได้ครับเพราะมันร้อน เพราะมันจะพูดได้คำเดียวคือต้องขอบคุณ บริษัทซิงเกอร์ และก็ผู้บริหารของบริษัทซิงเกอร์ ปรบมือหน่อยครับ ที่ท่านให้ความสำคัญของกีฬา ส่วนหนึ่งนะครับของทีมระยอง FC ผมว่าระยอง FC นี่ทำมานานแล้วครับ ล้มลุกคลุกคลานไปเรื่อยเพราะเราไม่มีนโยบาย ไปเรียกร้อง บริษัทมีจังหวัดระยองมีเยอะแยะ แต่ผมมีนโยบายว่าใครเต็มใจใครเห็นความสำคัญ ใครรักกีฬาใครอยากเห็นอนาคตของชาติ ส่งเสริมกีฬามากับพวกเรา แต่เราจะไปบอกว่าเอ้ยมึงต้องช่วย แล้วเราก็จดจัดการเรียนการสอนตามที่เขาต้องการ ซึ่งโรงเรียนอื่นทำไม่ได้ นะครับเขาเรียน8 โมง เลิกนักกีฬามันเรียนแบบนี้ไม่ได้ นักกีฬามันต้องซ้อมตอนเช้าวิ่ง ตอนเย็นแต่เราจัดการสอนตาม ที่นักกีฬาแต่ละชนิด ได้ มาฝากเราเรียน นะครับแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาเอาเด็กเฉพาะเด็กระยอง แต่ในนี้เขาเปิดกว้าง เอาเด็กทั้งประเทศเลย โอกาสของเด็กระยองก็เลยน้อยลง แต่ไม่เป็นไร
ซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ ผมมีความรู้สึกยินดีมากนะครับ ที่ได้มีโอกาส เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนระยอง บริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนเนี่ยมีการดำเนินธุรกิจมาในประเทศไทย ไม่น้อยกว่า 130 ปีแล้วนะครับ และอย่างที่ท่านรัฐมนตรีช่วยได้กรุณากล่าวชื่นชมว่าเราได้มีผลประกอบการยอดเยี่ยมในปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับผมถือว่าเป้าหมายของบริษัทไม่ได้เป็นเพียงแค่การดำเนินธุรกิจเพียงอย่างเดียว เรามีแนวทางในการพัฒนาชุมชน แนวทางในการพัฒนาสังคมควบคู่กันไปด้วย ซึ่งผมเชื่อว่านี่มันเป็นวิสัยทัศน์เดียวกันกับทางสโมสรระยอง FC หลังจากที่เราได้พูดคุยกันแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นในการเป็นสปอนเซอร์หลักนะครับในการเป็นผู้สนับสนุนหลักของระยอง FC เนี่ย เราไม่ได้เพียงแค่สนับสนุน สโมสรระยอง FC นะครับแนวทางความมุ่งหวังของบริษัทเองเนี่ยเราต้องการพัฒนาชุมชนให้ควบคู่กันไปด้วย ซึ่งผมเชื่อว่านี่เป็นวิสัยทัศน์ของระยอง FC เช่นกันในการที่จะพัฒนาชุมชนและสังคมไปด้วยกันอย่างยั่งยืน นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เพียงแค่สปอนเซอร์สโมสรฟุตบอล นะครับเราจะมีการร่วมมือ ในการสร้างภาคธุรกิจท้องถิ่น ในการสร้างแฟนคลับของสโมสรระยอง FC นะครับให้ร่วมกันมีส่วนร่วมในการพัฒนาสโมสร ฟุตบอลนั้นเป็นที่รักของพวกเราทุกคน นะครับให้เดินหน้าอย่างยั่งยืน นะครับให้มีการเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับเพราะฉะนั้นจะมี business model ที่ทางซิงเกอร์ นะครับจะนำเข้ามาสนับสนุนให้กับ พื้นที่นะครับองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมีทีมงานเข้ามาช่วยดำเนินการให้
รบกวนเจ้าหน้าที่สักครู่นะคะ ได้เลยค่ะอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ นี้ก็จะให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ถ่ายภาพกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะ คุณปิยะโอเค ขอบพระคุณค่ะ เชิญค่ะท่านปิยะปิตุ ค้างไว้เลยค่ะ สูงสูงค้างไว้เลย ค้างไว้เลยค่ะ มองไปที่โดรนได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวค่ะ เย้